ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกันคลิปแรกของวันที่ สิบเอ็ด เนาะค่ะ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการตามหาแนวทางเนาะค่ะ พี่น้อง ค่ะ ก่อนจะเข้าสู่รายการแอดขอเวลาจาก นาทีกว่าๆในเด้อค่ะ พี่น้องกราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้าใจ อ่าเหตุผลก็คืออ่า คือจบ อ่าคลิปแล้วให้มันได้แปดนาทีขึ้นพี่น้องแอดเว้าทุกมื้อเนาะค่ะ อ่ากราบขอบคุณพี่น้องที่เข้าใจเนาะค่ะขออนุญาตนอกเส้นนิดนึงคันสิว่านอกก็บ่ผ่านนอกดอกค่ะ สำหรับผลลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะค่ะ ของเฮาเข่ารั่วๆบนรางเกือบทุกสูตร สามเซียนเข้าครบทั้งสามเซียนเนาะค่ะเข้า อ่าของแอดเข่าตัวกลับของน้องตาเข่าตัวกลับแต่ของเซียนสารคามเข้าที่หนึ่งแปดตรงๆของน้องต้าแปดหนึ่งของแอดศูนย์เก่าเนาะค่ะ อ่าเดี๋ยวลงคลิปสามนอยแล้วแอดจะทยอยลงสูตรลาวพัฒนาต่อเลยเดี๋ยวมื้อนี้แอดต้องลงรัฐบาลไทยให้ได้เนาะค่ะ บ่ทันอีหลีพี่น้องมันหลายแนวหลายแอดเฮ็ดบ่ทันเนาะค่ะ อากาศดีพี่น้องบ่มีแดดเอาครึ้มแล้วก็ลมพอดีเบาๆเนาะค่ะ ลมผิวเบาๆพอให้แอดเป็นคนบ่มักนอนเว็นพี่น้องแอดมึนตาก็บ่ขึ้นเนาะค่ะ แต่เก่าอีกบ่หลายมื้อฝนก็ตก อ่าผลการ อ่าผลว่าซั่นความฝันของแอด ในที่สุดก็ไปออกที่ลาวพัฒนาที่แอดฝันว่าอุ้มหลวงปู่สวงมื้อนั้นไหมคะ ที่ฝันว่าอุ้มเพิ่นบัดนี้แอดฟัน เอฟ ซี ทักมาหาขอเลขลาวแอดให้อ่าศูนย์เก้าบ่แม่นเก้าศูนย์แอดให้ศูนย์เก้าเกือบทุกคนเลยค่ะเมื่อวานนี้ บ่แม่นเก่งเด้ค่ะพี่น้องจังหวะและโอกาสมันเนาะค่ะ จังหวะและโอกาสมันมันให้พร้อมกันกับแอดมีดวงตรงที่ว่าจะให้พี่น้องถูกจังซี่แหมค่ะ ก็เลยอ่าประสบความสำเร็จกันไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะค่ะเมื่อวานโทรเข้ามาหลายสายเนาะค่ะ ที่นี่นะคะผลลาวพัฒนาออกแล้วศูนย์เก้าเก้าศูนย์ที่ฝันของแอดเนาะ เมื่อคืนนี่แอดมาฝันอีกที่หนึ่งแอดเอะใจอยู่ว่าเออถ้ามาลาวพัฒนาแล้วจะไปรัฐบาลให้บ่เนาะ อ่าสูตรนี้แพ้นี้เนาะค่ะ เมื่อคืนนี้แอดก็เลยมาฝันเห็นพ่อ พ่อของแอดเพิ่นก็เสียแล้วเนาะค่ะ เพิ่นเสียตอนเพิ่นเสียอายุเพิ่นได้แปดสิบย่างแปดสิบเอ็ดนะคะ จำบ่ผิดพี่น้องจำได้ดีเนาะค่ะ เพิ่นเสียวันที่ยี่สิบแปดมีนา เนาะค่ะ ยี่สิบแปดมีนา อันลืมก็ลืมพศนี่ล่ะค่ะพศที่เพิ่นเสีย พอเพิ่นเสียปลายเดือนเนาะค่ะ ฝันเห็นเพิ่นมากินข้าวอยู่เฮียนแอดนี่พี่น้อง มีเด็กน้อยมานำ คันมีเด็กน้อยมานำมันก็สิตรงกันกับอายุตอนเพิ่นหนีแท้พี่น้องแปดสิบเอ็ดปีย่างดอกค่ะบ่ทันได้เต็มแปดปีที่แปดสิบเอ็ด พาเด็กน้อยทางใดบ่มากินข้าวอยู่เฮียนนี่ล่ะ บัดนี้แอดออกมาแอดออกมาเห็นว่าซั่นในความฝันบ่เว้าแฮงดอกคอยยองเอาย้านเพิ่นเห็นหรือย้านเพิ่นหนีว่าซั่นย้านเพิ่นหายโตหนีว่าซั่นในความฝันพี่น้อง บัดนี้เพิ่นนั่งกินข้าวคราวหนึ่งแอดก็เลยย่างมาหาเพิ่นให้เพิ่นได้กินข้าวซะก่อนย้านเพิ่นตื่นย้านเพิ่นหนี แอดก็เลยเอาแนวกินอีหยังนี่ล่ะมาให้เพิ่นกินเนาะค่ะ เอาแนวกินมาให้เพิ่นกิน ก็บ่ปากบ่เว้าเด้พี่น้อง ก็สมชื่อว่าเพิ่นบ่มีอั่นชีวิตเนาะ บ่ปากกะกะเหลียวเบิ่งลูกแม่นๆอยู่แต่บ่เว้าหยังเด้พี่น้องแอดเอาแนวจักแม่นเอาอิหยังมาให้กินอีกหลังจากที่ให้กินข้าวแล้วเนาะค่ะ หาข้าวให้กินแล้วจักว่าแม่นเอาหยังมาให้พ่อกินจำบ่ได้เลย หรือหรือพ่อจะมาย้ำว่าเฮ้ยศูนย์เก้ายังอยู่เด้อบ่หรือว่าแอดคิดไปเองพี่น้องว่า ศูนย์เก้านี่เป็นไฮไลท์มากว่าแอดอุ้มศพหลวงปู่คักๆเนาะค่ะ น้ำเหลืองหลายๆนี่บ่หยดใส่แอดแสดงว่ามันบ่ได้ออกที่อายุแอด บ่ได้หยอกออกที่บ้านเลขที่ มันเป็นเน้นองค์ตรงว่าเพิ่นเป็นเพิ่นศูนย์เพิ่นเพิ่นมรณภาพแล้วเพิ่นเป็นศูนย์แล้วเพิ่นเป็นเก้าไหมพี่น้องเพิ่นเป็นผู้เฒ่าไหมคะ นี่ล่ะ อ่าแอดถึงกล้าฟันให้พี่น้องเมื่อวานนี่ธรรมดาแล้วบ่บ่มั่นใจบ่เป็นไฮไลท์ขนาดนั้นแอดก็บ่กล้าฟันเนาะค่ะ ก็ถือว่าจังหวะที่เฮาจะได้โชคเนาะค่ะสองงวดติด ที่เข้าสูตรใบเต็ม งวดก่อนเจ็ดแปดตรงๆงวดนี้ตัวกลับก็เอาโลดพี่น้องสี่คู่หนึ่งเนาะค่ะ ไปสู่กันต่อพี่น้องถ้ามันบ่เข้ากะธรรมดาเนาะพี่น้องกะอย่าฟ้าวด่ากันเด้อค่ะแอดก็บ่รู้อันยามมันเข้าก็มีดมีดบ่มาคอมเมนต์เด้อค่ะอันยามบ่เข้าโอ๊ยตั้งหน้าตั้งตาด่าอีหลี <laughs> กะกะเอาถือว่าข้าวช่วยไปของเจ้าของไป อ่าจริงๆแล้วแอดจะถือคำหมู่นี้แอดจะบ่เว้าดอกแต่หลงปากเว้าไปแล้วเนาะค่ะ แอดจะถือคำหมู่นี้มันถือว่าว่าเป็นมงคลเนาะค่ะเฮาเว้าดีคิดดีพูดดีทำดีก็ได้ดีดอกพี่น้องเว้าแนวดีๆรับหูรับตาเว้าให้ได้เฮาเครียดปานใดแต่คนบ่ตายเนาะพี่น้องบ่เป็นองค์พระสัมมาเพิ่นเนาะพอจะเฮ็ดได้แล้วก็วางไว้ได้ปานนั้นเนาะค่ะ มันก็ต้องมีกะซั้นมันมันบ่ไหวมันเต็มเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะไปตามกันต่อหลังจากลงสามนอยแล้วแอดจะลงต่อเลยนะคะ เบิ่งคำเตือนก่อนพี่น้องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ มือว่านนี้ อ่าผลออกจังสี่เนาะค่ะ ของแอดว่างเลขติดบนรางอยู่ที่ ศูนย์หกสองมาบอพี่น้องหกมาน้อยแรกที่สามหกเลยนะคะ ไปน้อยที่สองไม่มีหกศูนย์สอง ไปน้อยที่สามสี่หกศูนย์หนึ่งหกหกมาอีกสองรอบ ศูนย์หนึ่งรอบ สองไม่มี แอดว่างหากับเจ็ดเนาะค่ะห้าไม่เกิดเลย เจ็ดมารอบเดียวที่เจ็ดสี่ ตัวเน้นของแอดเลยนะคะที่เจ็ดสี่นะคะ เข้าตัวเน้นเลยพี่น้อง ค่ะไปเบิ้งของ ผู้ใดตอนต่อไป นะคะ ของน้องต้าวางที่แปดกับเก้า แปดไม่มีไม่มาไม่เกิดมีแต่เก้า เก้ากะจับเก้าซี่บ่ได้พี่น้อง ได้แต่เด่นเนาะค่ะ ได้แต่เด่นหลัก สิบและหลักร้อยที่รอบปกตินะคะ จังหวะแนวทางก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องจังหวะที่มันเข่าจังหวะที่มันหลุดเด้อค่ะ เอาไกลตะกร้าแล้วค่ะ เสี้ยนเพิ่นว่างอ่า ศูนย์กับสองเนาะค่ะสองไม่มาศูนย์เกิด แล้วก็จับคู่ได้ที่หกศูนย์ อ่าเข้าแบบนี้ตัดเอาหมดได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าสเต็ปการว่างเราวางที่หางเดียวเท่านั้น สามตัวแค่หางเดียวเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไปเป็นแนวทางพี่น้อง ไปเบิ่งผลอ่าแนวทางของมือนี้นะคะ ของแอดจิตวางเลขติดบนล่างที่ห้าหนึ่งเจ็ด วางเด่นที่ศูนย์กับสี่ ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งจับวินใส่กันได้เด้อพี่น้องแต่นี้ในนี้แอดจับไว้หลายแล้วล่ะยังขาดแต่ ศูนย์ห้ากับสี่ห้าเนาะ ค่ะเอาตัดได้เด้อค่ะสามตัว จับคู่ก็มีศูนย์หนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่งสี่สองวางเด่นที่ศูนย์กับสี่ เลขติดบนรางสามรอบพี่น้องห้าหนึ่งเจ็ด ค่ะ อันนี้คือของน้องต้า ของน้องต้าวางเลขติดบนล่างที่สองกับสาม สองกับสามเนาะค่ะ สองห้าสองหนึ่งสองเจ็ดสามห้าสามหนึ่งสามเจ็ดสองอ่าสามตัวหางเดียวสองสามศูนย์เนาะค่ะบัตรจะติดไปบ่ได้อีหลีได้พี่น้องกึกกึกกักกักซ้ำกันล่ะกับอ่าเน็ตขาดกระทันหันเนาะค่ะ เน็ตขาดกระทันหันสะดุดจึกโหลดเนาะค่ะ อ่าพอใจกับผลงานลาวพัฒนาเมื่อคืนมากเลยพี่น้องค่ะของเซียนวางเด่นที่ห้ากับหนึ่ง ห้าสี่ห้าแปดหนึ่งสี่หนึ่งแปดสามตัวหางเดียวคือ หกห้าหนึ่ง ฝนกำลังมืดขึ้นมาเอาให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ แคปเอากับแนวทางสามนอยมัดรวมวันนี้เนาะค่ะ แคปเอาเด้อค่ะ อ่าลาวพัฒนาของเฮาเข่ารั่วๆทุกสูตรมือขึ้นเข้าบนล่างด้วย นะคะ เลขเด่นบนสูตรนั้นได้แปดสิบกว่างวด เก้าศูนย์หนึ่งพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่ง ไปตามกันต่อนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ เดินทางมาถ่ายคลิปแล้วกราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้อง อ่าที่เขามากดไลค์กดแชร์เขามารับชมมาเกิดเปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ พี่น้องถ้าบ่มีพี่มีน้องแอดก็คงจะมาบ่ได้ฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้สากอนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ